สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตร สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆ มาดูต้นมะม่วง เป็นมะม่วงพันน้ำดอกไม้ ที่ผมได้ตัดแต่งทรงพุ่มแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยรอบๆ โคนต้นครับ ตอนนี้ได้ผลิใบมาใหม่ อย่างสวยงาม นี่เลยครับ แต่ทรงพุ่มมาใหม่ ใบเริ่มหนาตาแล้วครับ สวยครับ มีรูปทรงที่สวย ถ้าเรารีบใส่ปุ๋ยดูแลเขาดีๆ ก็จะแตกยอดมาเร็วมาก ต้นนี้ต้นแรกต้นก่อนเขาเลยครับ ต้นนี้นี่ครับ มาดูข้างในที่ผมตัดเห็นไหม ตรงกลางเอาออกเลยครับ ข้างบนแล้วข้างโล่งเลยครับ โปร่งโล่งนี่เห็นไหมที่ตัดตรงกลาง ตัดออกตัดออกครับ โล่งต้นมันจะเตี้ย นี่ครับ แต่ทรงพุ่มมาใหม่ แล้วมันจะไม่รกทึบ เป็นเรื่องดีครับ แทงยอดมาใหม่สวยครับ สวย มาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ เบียดเบียดกันเลยครับ ดูครับ ห่างกัน5 วันนะครับนี่ ห่างกัน5 วัน แต่ต้นนี้ก็มาเร็วครับ แทงยอดมาเร็วมากเลยดูครับ สวยครับ แต่ทรงพุ่มมาใหม่แล้ว ดูแล้ว เริ่มทึบรกคืนแล้ว <laughs> นี่ครับอีกหนึ่งความสุขที่ทำได้เห็นมันแตกแทงยอดมา ส่วนด้านโน้นเพิ่งตัดแต่งได้2-3 วันครับ <laughs> ฝั่งโน้นครับนู่น7 ต้นครับฝั่งโน้น7 ต้นครับแนวข้าง7 ต้น ตัดทีหลังครับ ตัดพร้อมเดียววันเดียวเลยไม่ไหวครับ <laughs> ต้องค่อยๆทำไป พอแทงยอดมาใบเริ่มแก่เดี๋ยวก็ ถึงฤดูติดดอกเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันจะ ติดดอกให้ผมได้สวยไหมบางยอดนี่ก็เริ่มแก่แล้วครับดูครับใบหนาใบสวยครับ มีใบหนาใบสวยอันนี้เพิ่งแตกมาใหม่ครับ เห็นไหมครับ ให้ดูปุ๋ยครับ เห็นไหมครับ ปุ๋ยต้นไม้ต้น ใหญ่ขนาดนี้ใส่ยังไงก็ได้ครับมะม่วงง่ายๆใส่ลงไปเลย รอบๆทรงพุ่ม นี่นะครับ ตอนนี้อันนี้ต้นแรกที่ผมตัดให้เพื่อนๆได้ดู ใบเริ่ม หนาตาใบเริ่มแก่ พามาดูด้านในครับ แดดส่องถึงครับ แดดส่องเข้าตรงกลางได้แบบ ชิวๆเลยครับ <laughs> เนี่ยเวลาเราสมมติว่ามันติดดอกออกผล ยืนตรงนี้ยืนห่อรอบตรงพุ่มได้เลยครับ ยืนแล้วก็ ห่อได้สบายเลย แต่ก่อน มันทึบมันรกมันทำให้ พวกแมงพวกอะไรอะเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมันทำให้ เสียครับ มันทำให้ เราดูแลยาก การห่อการอะไรถ้าห่อไม่ได้ก็เสียครับมะม่วง พันน้ำดอกไม้ครับ มันต้องห่อครับ มันถึงจะ มีคุณภาพ ผมก็เลยต้องจัดการตัดแต่งมีทรงพุ่มที่สวย ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็สวยงามนะครับ ตามสเต็ป <laughs> ตามสไตล์เกษตรรุ่นใหม่ครับ ใจต้องกล้า ถ้ากล้าแล้วมันก็ได้ถูกใจครับ นี่เห็นไหมครับ ปุ๋ยรอบๆทรงพุ่ม นี่แหละครับ พวกเศษที่ตัดแต่งก็ไม่ต้องเอาทิ้งครับ ไว้อย่างนี้แหละครับ หนาตึกเลยนะครับนี่ หนาจนหญ้าไม่กล้าเกิด <laughs> ตรงกลางนี่ครับ ยืนตรงนี้นี่เห็นไหม ตัดตั้งแต่ติดพื้นเลยผมนะ ดูอะ ถ้ากิ่งไหนที่มันตรง มันพุ่งสูงมาเราเล่นเลยครับ อย่าไปเก็บไว้ ให้มันแดดส่องถึงตรงกลาง นี่เห็นไหมครับ พวกที่พุ่งสูงๆนี่ต้องจัดการเลยครับ อย่าไปปล่อยไว้ <laughs> ครับ นี่แหละ การตัดแต่งการดูแล ต้องดีครับ วางแผนให้ดีแล้วการจัดการเรามันจะง่าย ในวันข้างหน้า <laughs> ครับ ไม่ได้รูดใบเก่าออก ถ้าเดินรูดใบเก่าออกได้ยิ่งดีครับ พามาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้สวยครับเนี่ย ถ้ารูปทรงแบบนี้ถูกใจเจ้าของครับ ถูกใจเจ้าของคนปลูกครับ นี่ครับ ดูห่างๆ ให้ดู ถอยมาดูให้ดูไกลๆก่อนครับ เป็นไงครับ รูปทรงแนวด้านข้างนี่จะออกแบบ เป็นทรงพุ่มที่สวยครับ เดินไปดูใกล้ๆ เป็นไงครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงกลางเอาออกหมดเลยครับ ไม่ได้เอาไว้ครับ ตรงกลางเห็นไหมครับ เอาออกหมด เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบๆครับ นี่เห็นไหมครับ ปุ๋ย เป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดครับ ตอนนี้ให้มันกินปุ๋ยอินทรีย์ก่อน รอให้มันแทงยอดมาใหม่ปุ๊บ ให้มันแก่เต็มที่ พอรู้ว่าฝนจะตก เราก็เดินเอาปุ๋ยมาโรยครับ เพราะว่าเราไม่มีสปริงเกอร์ใส่พวกต้นอย่างนี้ครับ ต้องรอดูอากาศดีๆ รอดูอากาศดีๆ ถ้าเกิดดูพยากรณ์ครับ พยากรณ์อย่างนี้เขาแม่นครับ สมมุติว่าฝนจะตกวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ย แล้วตอน ไม่ว่าตอนเช้าหรือตอนเย็น เราดูบรรยากาศว่า เอ้ย ฝนจะมาหรือเปล่า ดูเมฆมันครึ้มๆเลย ถ้าฝนมาก็จัดเลยครับ เดินหว่านประมาณ 2-3 กำมือครับ อย่าไปใส่เยอะ <laughs> อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ แทงยอดมาใหม่มันก็จะอวบครับ แทงยอดมาเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีครับ เห็นไหมครับ ตัดเอาให้เกลี้ยงหน่อย ถ้ากิ่งไหนออกแนวด้านข้างก็ไม่ต้องตัดก็ได้ครับ ต้นนี้ก็เห็นไหมครับ นี่พอถ้าเกิดมันออกแนวด้านข้างนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะตัดแต่ยังไม่ได้ตัด เพราะว่ามันก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ ต้องรอดูปีหน้า มันจะออกไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดมันยิงขึ้นบนเราก็จัดการเอาออกครับ <laughs> ปุ๋ยมีใส่รอบๆทรงพุ่มส่วนด้านบนนะ ดูเห็นไหมครับ เอาออกเลยครับ กิ่งใหญ่กิ่งเล็ก มีเดี๋ยวนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับ เก้ากิ่ง <laughs> เอาออกตรงกลางเก้ากิ่งครับ มาดูที่ผมใส่ปุ๋ยรอบๆทรงพุ่มครับ มาดูเลย มาดูเลย นี่แหละครับ พวกเศษอย่างนี้ครับ ไม่ต้องทิ้งครับ หนาตึกเลยครับ นี่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยหมักที่ผมหมักไว้แล้ว ใส่รอบๆทรงพุ่มครับ ก็ใส่ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ พอดีพอดี โอ้โห หญ้ารกมานี่เริ่มขึ้นมาหน่อย มันก็ต้องเอาออก นี่ครับ ก็ใส่รอบๆทรงพุ่ม นะครับ ปุ๋ย เห็นไหมครับ รอบๆทรงพุ่ม แล้วอันนี้หนาครับ มีแต่กิ่ง ไม่ว่ากิ่งใหญ่กิ่งเล็กนี่ครับ เห็นไหม ไม่ทิ้งครับนี่ กิ่งใหญ่กิ่งเล็กไว้ใต้นี่แหละครับ ไว้ใต้ทรงพุ่ม เพื่อไม่ให้หญ้ามันเกิดได้ ถ้าเกิดก็เกิดบางๆครับ เกิดบางๆอย่างนี้เห็นไหมครับ ปุ๋ยทั้งนั้นครับ ปุ๋ย <laughs> ครับ เดี๋ยวต้องเอาออกนี่ หญ้านิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ เอามือช่วยมันหน่อย แล้วก็ นี่ครับ นี่ครับ ปุ๋ยที่ผมใส่รอบๆโคน แล้วก็สำหรับกิ่งนี่เห็นไหมครับ กิ่งใหญ่กิ่งเล็กที่ตัดไว้ ตัดแล้วไม่ต้องเอาไปไหนครับ ใส่ในรอบทรงพุ่ม เหมือนกันครับ ทุกโคกครับ นี่ครับ แล้วมันจะช่วยไม่ให้หญ้าได้เกิดได้ หญ้ามันจะเกิดไม่ได้ครับ หญ้ามันจะเกิดไม่ได้ พวกนี้อนาคตก็จะเป็นช่อดอกครับนี่ อย่างนี้ครับ แต่ก่อนมันรกทึบ แสงแดดส่องไม่ถึงแล้ว ทีนี้มันทำให้ มันจะเป็นโรคครับ มันเป็นเชื้อโรคง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงหรือต้นหลายๆอย่างครับ ที่ผมได้ตัดแต่งก็จะมีการดูแลที่คล้ายๆกันครับ ก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ เพื่อจะได้กระตุ้นการเจริญเติบโต การแทงยอดมาใหม่ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็เมื่อตอนปีก่อนนั้นผมได้ตัดแต่งแบบนี้แหละครับ แล้วมันได้ผลผลิตดี ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถึงแม้การตัดแต่งของผมอาจจะดูโหดไปนิดนึง แต่ผมว่ามันมีข้อดีเยอะครับ มีข้อดีเยอะกว่าข้อเสีย และคุ้มกว่าที่เราเอาไว้ทรงพุ่มใหญ่ๆ เราดูแลไม่ได้ จะเป็นเช่นไรนั้น รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ